ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง ฮานอยมัดรวมของแม่น้ำหนึ่ง วันที่ สิบแปด ตุลาคม สองห้าหกแปด แนวทางฮานอยมัดรวมวันนี้ วิ่งรูดหนึ่งกับแปด ฟันหนึ่ง จอหนึ่งแปด หนึ่งหก หนึ่งสาม แปดสาม แปดเจ็ด และแปดหก ชุดสามตัว แปดหนึ่งหก แปดหกสาม และหนึ่งหกเจ็ด ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่น้ำหนึ่ง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ